ไป สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบโมงครึ่งโดยประมาณนะคะ ตอนนี้ค่ะวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเมืองซีแอตเทิลเนี่ยหมอกหนาค่ะปกคลุมค่ะ ซึ่งเห็นได้จากทางหน้าต่างนะคะอันนี้เป็นฝั่งหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักดิฉันจะไปโชว์ฝั่งหลังบ้านนะคะ ค่ะ ก็คือหมอกหนาเนี่ยอุณหภูมิตอนนี้ก็คือสององศาค่ะ อากาศก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นนะคะ ช่วงประมาณเที่ยงก็จะเป็น อุณหภูมิจะเป็นประมาณเจ็ดองศาเซลเซียสนะคะ อุ่นขึ้นค่ะ แล้วก็หมอกก็จะเริ่มจางขึ้นนิดหน่อยค่ะ หลังจากเที่ยงก็จะ เริ่มจะมีแสงแดดเข้ามาค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ในคิดว่าในปีนี้เนี่ยเช้านี้เป็นการเริ่มต้น ของหมอกที่ตกเอ้ยที่ปกคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มเริ่มค่ะ เริ่มปกคลุมหนาค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าวันข้างหน้าเนี่ยจะมีหนากว่านี้หรือเปล่าค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ เดือนหน้าเขาก็จะเป็นธันวาค่ะ อากาศของซีแอตเทิลจะหนาวหนาวกลางวันสั้นกว่ากลางคืน ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ในหนึ่งปีค่ะ ซึ่ง สี่โมงเย็นกว่าๆก็จะเริ่มมืดแล้วค่ะ ค่ะตอนเช้ากว่าพระอาทิตย์จะขึ้นก็ขึ้นช้า เหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็เวลาก็จะจะเดินช้าขึ้นประมาณกี่ชั่วโมงสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินทัวร์รอบบ้านในวันที่หมอกหนาอย่างนี้นะคะขำๆค่ะขำๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคะก่อนจะออกไปนอกบ้านนะคะ เราก็มีการเตรียมเสื้อผ้าพิเศษค่ะ เพราะว่าหนาวค่ะ ป้องกันไว้ก่อน กลัวค่ะ กลัวจะหนาวค่ะ เดี๋ยวไม่สบายตัวนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มเสื้ออีกตัวค่ะ แล้วก็รองเท้าค่ะ รองเท้า เดี๋ยวขออนุญาตยกขานะคะ กลัวไม่ได้ยินค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พร้อมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปหยิบถุงมือในรถนะคะ เพราะว่าหาที่ในห้องไม่รู้เก็บไว้ตรงไหนค่ะ เดี๋ยวไปดูในรถดีกว่าค่ะ เพราะเก็บไว้ในรถสองสามคู่ค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูระเบียงบ้านกันนะคะ นี่มุมจากห้องนั่งเล่นนั่งเล่นนะคะ รกๆหน่อยนะคะที่บ้าน ทั้งคนทั้งแมวก็ช่วยกันทำรกค่ะ <laughs> อายค่ะ อายคุณป้าอายค่ะ คุณป้าอายอย่าถือสาคุณป้าเลยนะคะ ค่ะนี่ห้องของห้องนั่งทานข้าวนะคะ ของครอบครัวเราค่ะ ปกตินะคะ หลังยอดไม้นั้นก็จะกลายเป็นเกาะเมอร์เซอร์นะคะ ก็จะมองเห็นสวยงามเลย นี่ค่ะ เดี๋ยว เปิดอยู่แล้ว โอเค เดินไปดูกันค่ะ ดูสิ ฝนฝน ต้นมงต้นไม้ ไม่เห็นอะไรเลย มีลมพัดนิดหน่อยนะคะ เย็นๆค่ะ ฟ้าไม่เห็นอะไรเลย เซ็งเป็ด เห็นนกไหมคะ นกนกค่ะ เห็นมาตั้งแต่เขาลูกเขาตัวเล็กๆนะ พ่อแม่คู่นี้ค่ะ ไม่รู้เห็นไหมค่ะ เขาก็พาลูกเขา เริ่มบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เห็นมาจากฝั่งบ้านเราตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ลูกเขาก็บินเก่งแล้วค่ะ เขาก็ยังอยู่แถวนั้นเนาะ สงสัยเขามีรังแถว นั้นค่ะ เพื่อนบ้านค่ะ หลังคาเพื่อนบ้านค่ะ นี่ค่ะ คุณป้า and the view ค่ะ คนละวิวค่ะ มิวสิกไม่มีทำเองก็ได้ค่ะ เรื่อยๆเปื่อยๆค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกบ้านกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในบ้านนะคะ ก็เดินออกไปทางประตูหน้าบ้านค่ะ ค่ะ ล็อก โอเค ออกไป เตรียมพร้อมเลย เมาเมา ก่อนปิดประตู นี่ค่ะ สวัสดีจ้าน้องเต่า นี่ค่ะ ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ เมื่อเช้าหนักกว่านี้ เดี๋ยวเดินไปเอาถุงมือที่รถกัน กุญแจล็อกอัตโนมัติเสียนะคะ ก็เลยต้องไขเอาเองค่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน คู่นี้สีม่วง นี่ค่ะ นี่หน้าบ้านนะคะ ค่ะ นี่เดินไปทางฝั่งนี้ก่อนนะคะ ท้องฟ้า ต้นนี้ตายแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนเขาก็จะกลับมาอีกนะคะ ต้นไม้ นี่ค่ะ เมืองในหมอกนะคะ นี่ข้างหลัง นกกาก็มาทักทายนะคะ เห็นคนหรือเปล่าเนี่ย ดูที่เกาะเกาะอยู่เห็นปะ ดำๆอะค่ะ เห็นนะ หนาวๆอย่างนี้ก็ยังมีดอกไม้นะคะ เดี๋ยวต้องไปเปิดดูแผนที่ก่อนว่านี่คือดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยเขียนให้อ่านนะคะ ค่ะ ให้ดูรอบๆบ้านค่ะ โมเมนต์นี้เป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะเดินต่อไปนะคะ รอบๆบ้านค่ะ เดี๋ยวจะรีบๆเดินแล้วนะคะ ก็เริ่ม หนาวหนาวแล้วค่ะ นี่นะคะ ไปกันค่ะ ดอกไม้ค่ะ หน้าหนาวเจอกันอีกที หน้าหนาวจะสวยนะคะ ตอนนี้ก็ดูสิคะ ราเนี่ยจะเป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะเนี่ย ช่วงเนี้ย เพราะว่าซีแอตเทิลเป็นเมืองที่ฝนตกเยอะค่ะ ราในใบกุหลาบจึง มีเยอะค่ะ นี่ ใบไม้ร่วงแล้วใช่ไหมคะ เห็นนะคะ ต้นองุ่นที่เคยมีใบรกดกๆก็เป็นอย่างนี้ เหลือแต่ก้าน หญ้าเขียวนะได้น้ำเขา มีระเบียงบ้านข้างบน นี่เพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ มีไฮเดรนเยียค่ะ เหี่ยวเร็ว เห็นทางเหนือบ้านเราไฮเดรนเยียกำลังบานสวยเลย อันนี้ เราก็กำลังเดินขึ้นไปค่ะ ดูดูพื้น อันนี้ก็ช่างทำซ่อมข้างล่างนะคะ เอาของมาวางค่ะ ค่ะ นี่เราเดินไปนะคะ นี่ดอกลิลลี่ค่ะ เขียวเลย ช่วงบานนะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเอลวิส อันนี้เพื่อนสามีให้นะคะ นี่จะโชว์ หมอก นั่นคือ นี่คือห้องครัวนะคะ ประตูเข้าก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่มีใยแมงมุมด้วย รอบๆแล้วค่ะหนึ่งรอบ เดินผ่านหน้าบ้าน มีลมด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะดิฉันก็ขอจบคลิปทัวร์นอกบ้าน ในวันหมอกหนา <laughs> เรียกไม่รู้จะเรียกยังไงดีนะคะค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะดิฉันก็ขออำลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดคอม กด subscribe ค่ะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะค่ะใครเหงาใครอยากดูอะไรจากทางนี้นะคะช่องดิฉันก็จะพยายามถ่ายอัปโหลด ลงบ่อยๆนะคะก็บางทีก็ว่างจากงานประจำก็จะมาทำคลิปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย